ใจจะขาดเพราะแค่เธอคนเดียวขาดในรักอบอุ่น
ประกาศนะครับเพื่อนๆในวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับณห้างเซ็นทรัลกาดสวนแก้วชั้น 1 เวลา 15 นาฬิกา จะมีการแสดงคอนเสิร์ตเปิดตัวของวงคุ้ง and Friend ประกอบไปด้วยคุ้งและเป็ดจากห้อง6/3และ X จากห้อง6/4ครับ งานนี้นะครับคุ้งฝากมาบอกว่าจะพบกับความตื่นเต้นเร้าใจ สนุกสนานเฮฮามันปาร์ตี้โยก แน่นอนว้าวว้าวว้าว
เด็กชายซอมบี้ ถ้าไม่รีบไป เดี๋ยวโดนครูดุนะ
A few moments later.
ไอ้สัตว์กูนึกว่าตกรถ